สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย วันนี้เราจะ กลับมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Untitled Boxing Game ซึ่งเหตุผลที่กลับมาเล่น เพราะว่าผมไปเล่นนอกรอบมาแล้วผมไปสุ่มได้นี่ หมัดเควี่ยงควายสลักเกอร์ของเรานั่นเอง ผมจะใช้หมัดนี้ลง rank ก่อนที่เราจะไปลง rank เราจะลองจะมาสู้กันใน IShowSpeed ไหน ไปเปลี่ยนเสื้อได้ด้วยเอ้ยหมัดเหมือนกันเลย หมัดนี้โหดจริง โหดจริงไม่ยอเล่น เล่นเอาจน stamina หมดเลยเหรอ เอาไงเอาไงเอาไง เอาโดนหมัดเครื่องควายไปหน่อยเป็นไง เข้ามาดิ ไหนฉันรู้นายยังไหว IShowSpeed มา หมัดไฟบรรลัยกัน โอ้ เล่นเอา stamina หมดเลย เบอร์ ยังหรอกนะยังหรอกนะ โอ้ย มาดีบอกก่อนนะว่าเราไป ฝึกมาแล้ว โอ้ เอานี่ไปกินอันติ โอ้ พลังในตัวฉัน ตื่นขึ้นมา รับนี่ไป เรา สำหรับนี้นายบีเดนกระเด็นออกนอกสนามไปแล้วครับ นายบีว่าไง นายบีว่าไงนายบีลุกขึ้นมาได้ ละ นี่จะเป็นรอบตัดสินของระหว่าง พวกเขากันแล้วนะครับ ไอเต้เปิดก่อน โอ้ยนี่มันสเต็ปอะไร แล้วถอยหลังแล้วก็ไปชกกระตูไหม โอ้ โอ้ no จะมาใช้กลับไม่โกง นายเอเดินกระเด็นออกนอกสนามแล้วนายเอเอาไงนายเอลุกขึ้นมาไหว อย่าเป็นรอบตัดสินนะเนี่ยหมอนั่นเข้ามาได้ไง เอาไงเอาไง โอ้ เฮ้ย มันรู้วิธีปล่อยหมัดของฉัน โอ้ no แย่แล้วล่ะถ้าขืนไปแบบนี้ ขืนไปแบบนี้ ต้องปล่อยแต่หมัดเอา ไม่น่าได้เข้าไปเลย เอานี่ไปแดกเอานี่ไปแดกจบกันแค่นี้แหละ โอ้ โเรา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  โอ้ โอ้ยโคตรเท่เลยจบ อ่าฮะนี่เราจะได้อะไร โอ้ยโอ้ย1,500หน้าพี่ว่าไง นี่หลังจากที่เราทดสอบ หมัดไปแล้ว เราลองเอาไปลงสนามจริงกันดูไหมมันก็ถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะ ไปลงแรงกันเถอะ นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันหน้าแรงแล้ว ไหนดูดิเราไปถึงแรงอะไร ตอนนี้เราอยู่แรงอะไรอ่ะ นี่เรา พันอันนี้เหรอโก เราอยู่โกเหรอ เราอยู่โก3เหรอ เนี่ยเฮ้ย ตอนนี้เราจะลองไปถ้าเราอยู่โก3นะเราก็จะ ไป diamond ดูก่อนว่าได้ไหมมาแล้วครับตอนนี้พบกับ นายมิก ผู้เป็นมือฉมังในการสังหารคนและนายเติ้ลมือฉมังสังหารไม่คนมาดูกันว่าสองคนนี้ใครจะชนะ กองเชียร์เราก็ไปมีสักคนมวยเถื่อนใต้ดินนั่นมันอะไรไม่เข้าบล็อกมันอะไรอ่ะโอ้ยมันอะไรวะ โอ้โห รีบต่อยหมัดออกไปอะไรวัยรุ่น มาดิก็มาดิเคาน์เตอร์บ่อยยังโอ้ เสียงระเบิด ไอ้ stamina ดีดิ stamina ล้มไปลงไปนอน มาเรายังไม่จบนะลุกขึ้นมา ดี stamina โอ้ โอ้ อุ้ยเฮ้ยจีดีๆได้เขาลดเหลือเท่านั้นนะ โอ้ หมัดบอมบ้า โอ้ อุ้ย เผลอไม่ได้ไอ้หมอนี่ อุ้ยหมัดเดียว ลุกขึ้นมาไอ้หนู วาระสุดท้ายของนาย ต้องเรียกกดอันตินะครับ โอ้ยตายเข้ามาดิ เข้ามาดิ นี่แค่เพิ่งเริ่มนะ อันตี เฮ้ย ไปในตัวฉัน เอานี่ไปดิน โอ้ โอ้ระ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 โอ้ ระ ตาย game over แต่สิ่งที่ได้ อุ้ย emote เออ20,000อุ้ย ว่าเยอะถือว่าเยอะ20,000 20,000ถือว่าเยอะ30,000แล้ว รับหนึ่ง spin ไปรีรออะไรล่ะ ไปกันเลยถือว่า ฮิตแมนปะทะกับสลักเกอร์หมัดไกลประมาทไม่ได้ โอ้โห มันยังไกลเลย โอ้โหแล้วหมัดแม่งอย่างไกล โอ้โห น่าจะไม่ไหววะน่าจะไม่ไหววะ เฮ้ยไกล ไอ้เหี้ย โอ้โหกว่าจะชนะไอ้แซนอันเดอร์เทล แม่งไกลจังวะ ไปเกมกากออก มาฮิตแมนอีกแล้วโอ้โหกลับซ้ำกลับซ้อนอะไร ฮิตแมนใครเขาเล่นหมัดหนักกัน ลงไปนอนซะ เบคอนน้อย เอา มาแล้วหมัดอะไรกัน โอ้ยมีเอฟเฟกต์น้ำแข็งด้วย โคตรเฟี้ยวเลย ทำไมโกดอ่ะ ตายไปซะ โอ้ย โอ้ ไอ้โกดจริงได้ เอานี่ไปกิน เฮ้ยจมกองตีน โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บแสบโอ้ย เอ้า มาดิก็เข้ามาดิก็เข้ามาดิ โดนนี่ไป โอ้ยหลบได้ว่านะ สติไม่ทันอยากได้อีโมดใหม่มาคนดู ดูดวงว่าเราจะสุ่มได้อะไรบ้างนะไปนี่สุ่มกล่องนี้เลยกล่องละ 3,000 บาทไปรอบแรกโอ้เขียวปึ๊ดเขียวปึ๊ดไปครั้งที่สองไปม่วงม่วงม่วงเขียวปึ๊ดอีกแล้ว มีแต่เขียวลองไปสุ่มอันอื่นดิกล่องนี้ล่ะไม่ต่างกันไม่ต่างกันเลยสุ่มกล่องนี้แหละแมวเขียวขอร้องขอร้องไม่ได้แต่เขียวทุกคนเถอะแมวเขียวแล้วก็เขียว ม่วงม่วงอะไรวะ ได้แต่เขียวฟ้าก็ได้ฟ้า โอ้โห เฮ้ยเกินไปนะบางที โอ้ ไปม่วงม่วงมานะม่วงมานะไปโอ้โหไปต่างได้จรวดมาไปทอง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  ขายของแป๊บ ขายดีไหมวะ ไม่ดีกว่า มาเรามาสุ่มกันใหม่ อีกสองครั้ง สองครั้งสองครั้งที่แปลว่าเกลือไปครั้งสุดท้ายนโมพุทโธทายะ ขายทิ้งแล้วกันอันนี้ ไปได้อีกสองครั้งโอ้โหฟ้าโอ้โห มีการันตีไหมวะม่วง ไปขายแล้วมาสุ่มใหม่ <laughs> ไป 6,000 บาทเลยเหรอ ราคาไม่เหมือนกันวะไป เฮ้ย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 อุ้ยโอ้ยโย่ ได้มาแล้วก็ขายได้มาแล้วก็ขายแล้วก็ไปสุ่มใหม่ โอ้ได้มาอีกนะ <laughs> ชีวิตติดวนลูปอันนี้ก็จะได้เขียว อะไรวะ โอ้ย6,000แล้วก็ขาย โอ้โห เขียวปึ๊ดครั้งสุดท้าย ขอสีทอง ไม่ก็ที่มีเอฟเฟกต์ไม่ใช่สีฟ้าสิโอ้ย เงินหมด โอเค EP นี้จบแค่นี้ มาแป๊บเดียวพอมารีวิวมันที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ